คู่ต่อไปเลยฮะคู่ที่5นะฮะพิกัดชก28กิโลกรัม นะฮะมุมน้ำเงิน มนต์ดำศิษย์อาจารย์ตา ดูหน่วยก้านโอ้โห มีพระเครื่องมาด้วย เล่นของ28นะฮะ28กิโลกรัมมุมน้ำเงินมนต์ดำศิษย์อาจารย์ต่าย โอเค ต่อไปครับมุมแดง ลูกกอกเพชร ศูนย์เยาวชนคลองเตย โอ้โห มานะฮะ นี่ดูนี่ดูน้ำหนักเนี่ยน้ำหนัก28กิโลแต่ลีลาเนี่ยเหมือนแบบ60กิโล เรียกได้ว่าสำหรับวันนี้นี่น้ำหนักพิกัดนี้น่าจะจิ๋วสุดแล้วนะฮะ28กิโลกรัม ตามลุ้นตามเชียร์กันว่ามุมแดงหรือมุมน้ำเงินจะชนะ นะครับ ก่อนจะชก ชมแม่ไม้มวยไทยกันก่อนรับชมครับ
ตามต่อครับท่านผู้ชมครับ คู่ที่2นะครับ ของเขาทรายสบายมวยในรูปแบบของมวยไทย5ยกนะครับ ก็ พี่ระเขาทรายแล้วก็พี่หนึ่งนะครับ แฟนของพี่ระนั่นแหละผมเรียกพี่หนึ่งชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้จัก ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆขอบคุณ FC แฟนมวยแฟนเพจ ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมการแข่งขันในวันนี้แล้วก็ที่ติดตามชมอยู่หน้าจอครับ ทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าโลกยุคใหม่สมัยใหม่แล้วครับอยู่ตรงไหนก็ดูได้นะครับและไม่ได้ดูได้เฉพาะในเมืองไทยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับดูได้ทั่วโลกเลยครับ มีแบตเตอรี่มีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ดูได้ทั่วโลกเลยครับ ติดตามได้นะครับเขาทรายสบายมวยเดือนละ1ครั้งนะครับเราเจอกันเป็นประจำนะครับพี่ระสัญญาแล้วนะครับ จะดูตอนนี้ดูไลฟ์สดดูสตรีมมิ่งดูย้อนหลังดูได้หมดนะครับ ภาพการแข่งขัน ในวันนี้จะถูกบันทึกเอาไว้แล้วครับ จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ครับ แล้วก็พี่รักแล้วก็พี่หนึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับทีมงานประกบคู่มวยครับ เทพอยุธยาครับ แล้วก็เสี่ยฟิล หัวหน้าคณะผู้จัดการค่ายมวยวอุรชาครับ แล้วก็น้องอาร์มนะครับทายาทของมิตรกบถากูลผ่องสุภาครับ สามแรงแข่งขันนะครับช่วยกันประกบคู่ช่วยกันทำงานแล้วครับ นำคู่มวยดีๆมาออกสู่สายตาท่านผู้ชมครับ ก็อย่างที่เรียนไปนะครับ มวยเหล่านี้ชื่อเสียงบารมีอาจจะยังไม่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับ แต่ว่าอนาคตวันข้างหน้าท่านผู้ชมจับตาดูดีๆนะครับ คู่ที่2ของวันนี้ครับทางด้านมุมแดงก็คือลูกกอกเพชร ศูนย์กีฬาเยาวชนคลองเตยครับหรือว่าศิษย์อาจารย์เชียนครับ รูปร่างโครงสร้างดีครับ แล้วจับตาดูเด็กคนนี้ดีๆครับ ข้อมูลที่ได้มาครับ ถีบหน้าบาทาลูกพักเก่งมากครับผลงาน2ไฟที่ผ่านมาชนะหล่อเฟี้ยวศิษย์จ่าต้นที่ค่ายมวยมีนาโยธินครับชนะกำปั้นเสถียรมวยไทยครับ นี่ชนะเจ้ากำปั้นมาแล้วนะครับ กำปั้นนะครับนักชก100 ล้านวิวครับกำปั้นเสถียรมวยไทยนะครับ13 มิถุนายนที่ผ่านมาที่พิษณุโลกครับวันนี้มาขึ้นเวทีที่นี่ครับ ส่วนทางด้านของมนต์ดำศิษย์อาจารย์ต่ายครับ ศิษย์หลวงพ่อธรรมโชติ พระอาจารย์ต่ายนี่ก็เป็นลูกพี่ของโจโจ้เป็นลูกพี่ของลูกกรอกเพชร เป็นลูกพี่ของ เป็นพระนะครับ ซึ่งท่านเปิดลานวัดให้เป็นค่ายมวยครับสนับสนุนแล้วครับน้องๆหนูๆครับที่คุณพ่อคุณแม่ฐานะยากจนครับ ตอนเช้าก็ ไปบิณฑบาตกับหลวงพี่นะครับ หลังจากนั้นก็มาซ้อมมวยครับ แล้วก็กินข้าวก้นบาตรครับ ดูครับมนต์ดำศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับ วันนี้เจอจอมถีบหน้าครับลูกกรอกเพชร ศูนย์กีฬาเยาวชนคลองเตยครับหรือว่าศิษย์อาจารย์เชียนครับ เอาละครับ มาดูครับ ลูกกอกเพชร2ไฟหลังยังไม่แพ้ใครนะครับในขณะที่มนต์ดำครับ ชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์ทอหามฤทธิ์ที่อยุธยาล่าสุดแพ้กำปั้นครับ แพ้กำปั้นเสถียรมวยไทยครับ28 มิถุนายน 2565 ครับที่สนามมวยกองทัพอากาศแห่งนี้ครับนัดที่2นะครับเขาทรายสบายมวยนัดที่2คนหนึ่งชนะกำปั้นอีกคนหนึ่งแพ้กำปั้นมาครับ น่าสนใจน่าติดตามนะครับ น้องกำปั้นนี่ก็ต้องบอกว่า เป็นนักมวยรุ่นเล็กที่ FC เยอะที่สุดในเวลานี้ก็เคยมาขึ้นเวทีที่เขาทรายสบายมวยแล้วนะครับ กำปั้น100 ล้านวิวเลยครับ ดูครับขวาเจอขวาครับ พระอาจารย์มาไหมวันนี้ เดี๋ยวกับพระอาจารย์ตายนะครับก็สร้างโจโจ้สร้างลูกกรอกเพชร แล้วก็อีกหลายหลายคนนะครับที่อยู่ในความดูแลของพระอาจารย์ตายครับ เนี่ยครับ โอ้ย ถึงตัวแล้วครับ มนต์ดำนะครับมาชื่อดีมากๆครับมนต์ดำครับ แข้งซ้ายหน้าวิ่ โอ้โหเนี่ยครับ ถึงอาวุธแล้วครับแค่ยกแรกเท่านั้นครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ เชื่อว่าน่าจะสนุกเลยครับคู่นี้ครับนี่แค่ยกแรกเท่านั้นนะครับ2 นาทีพัก2 นาทีครับ เหมือนเดิมนะครับอายุไม่ถึง15น้ำหนักไม่ถึง100 ปอนด์ครับแข้งขวามนต์ดำอุ้ยขวาเจอมาครับ คืนมาเหมือนกันครับวงในใช้แขนขวาล็อกเอาไว้ครับทางด้านลูกกรอกเพชรFC เพียบเลยครับ แข้งขวาใส่เข้าไปหมัดขวามาหมดยกที่1ครับ
usport.co.th ล็อกอินเข้าสมัครเพื่อสิทธิประโยชน์ รับชมหลากหลายกีฬาสดกับเราที่มีทาง uSport อัดแน่นด้วยข่าวสารกีฬาทั้งในและต่างประเทศของ 5 ชนิดกีฬาที่เราคัดสรรมาอย่างดี U Snooker U มวย U ตะกร้อ U ฟุตบอล และ U eSport สมัครได้แล้วทาง usport.co.th U Sport Your Sport.
ตามต่อครับ บนเวทีครับยกที่2คู่ที่2นะครับของมวยไทยนะครับในรูปแบบมวยไทย5ยกนะครับเขาทรายสบายมวยครับ ดูกันแบบสบายๆนะครับ เวทีนี้ ก็เป็นเวทีที่เปิดโอกาสนะครับให้ เยาวชนต้นกล้ามวยไทยครับนี่คือต้นน้ำเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเป็นมวยเอกมวยดังมวยแม่เหล็กมวยซุปเปอร์สตาร์วงการมวยเมืองไทยก็มากันจากเวทีแบบนี้ครับ เอาละครับ ลูกกอกเพชร กับทางด้านของมนต์ดำครับ ที่ค่ายศิษย์หลวงพี่นะครับพระอาจารย์ต่ายนี่ก็มีสแกนเงินมีโจโจ้ เอาละครับแข้งขวาครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนแล้วครับมนต์ดำดึงแล้วก็แข้งขวา เนี่ยครับวงในครับใช้แขนขวาล็อกเอาไว้ครับ ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา เอาละครับเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาครับ ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ต่ายโดนแข้งซ้ายหน้าโดนแข้งซ้ายหน้าอีกแล้วครับมนต์ดำโดนแข้งขวาคืนไปครับ ถีบไว้ครับ อาจจะยังไม่นะครับแต่ว่าหัวใจนี่เกินตัวครับหัวใจนี่เกินร้อยครับแข้งซ้ายใส่ยัดเข้าไปศอกขวามาครับโอ้โหลูกกอกเพชรจัดเต็มนะครับ
โอ้โห มาเป็นชุดครับลูกกอกเพชรครับตู้ครับลุยเข้าไปแต่ว่ามนต์ดำเองก็ตั้งรับได้เหนียวแน่นครับดูครับ จังหวะในล็อกก่อนไว้ก่อนครับกรรมการแยกครับติดเชือก เสียบเข่ากันไม่ถนัดแล้วครับมายืนตรงกลางเวทีจะได้ออกอาวุธกันยาวๆหน่อย ลูกกอกเพชรครับถีบนำเข้าไป มนต์ดำพยายามจะขยับเดินครับแข้งขวาแข้งกับถีบแรกกันเอา ดูครับ ลูกกอกเพชรขยับเดินมนต์ดำเงื้อหมัดขวามาแต่ไกลครับพี่แจ๊ด
นั่นแหละครับ ทีบครับ ก็เรียกว่าผลัดกันลุกผลัดกันรับแหละครับ
โอ้ยมา
ลูกกอกเพชร ทีบเขาเราล้มเองครับ ตามต่อครับตามต่อน่าสนใจครับ
รีบไปหน่อยครับ
จังหวะใครจังหวะมันเลยติ๊บจังหวะที่ทางด้านลูกกอกเพชรบุก
เอา
มนต์ดำก็ถอยครับจังหวะมนต์ดำบุก
โอ้ย
ลูกกอกเพชรก็ต้องถอยให้เหมือนกันครับเอาละครับหมดยกหมดยก
โอ้โห แม่นี่แหละครับเขาทรายสบายมวยครับเดือดเหลือเกิน
อันแน่ชอบกันไหมล่ะครับ ถ้าชอบสาระบันเทิงมวยสบายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok พิมพ์ว่าเขาทรายสบายมวยก็เจอเลยนะครับ
ภาพช้าครับจังหวะบุกของลูกกอกเพชรครับแม่ ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับนี่แหละครับขึ้นมาก็มีอะไรก็ใส่กันเลยครับ ไม่ต้องดึงไม่ต้องรออาชีพครับ นี่เป็นรายการมวยที่เน้นพัฒนานักมวยนะครับ ต่อยอดสู่ แนวหน้าของวงการมวยครับ อย่างที่พี่แจ๊คเรียนให้ทราบครับไม่มี5 4 3 2ครับ กีฬาล้วนๆครับวัตถุประสงค์ของโปรโมเตอร์ครับ เสี่ยสุระแสนคำหรือว่าเขาทรายกาแล็กซี่ครับ ต้องการที่จะสร้างโอกาสนะครับให้กับบรรดาเด็กๆเยาวชนครับ แก้เกมกันอย่างเข้มข้นแล้วครับทั้งสองมุมครับ
เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ
เช็คเรตติ้งหน่อยครับลูกกอกเพชร ยกที่3ครับครึ่งทางว่ากันต่อครับ ฝ่ายแดงลูกกอกเพชรศูนย์เยาวชนคลองเตยครับน้ำเงินมนต์ดำศิษย์อาจารย์ต่าย ทีมงานอาจารย์ต่ายนี่มากันเกือบ10 คันรถครับพี่แจ๊ด ใส่เสื้อทีมเชียร์มากันชุดใหญ่เลยครับวันนี้
เตะโดนกระจับไม่ผิดกติกานะครับ เตะโดนกระจับถีบโดนกระจับไม่ผิดกติกาครับยกเว้นตีเข่าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับตามต่อครับ
ไปเข้าไปเอาละครับยกนี้ได้เห็นวงในแล้วครับเอา มนต์ดำเบียดเข้าไปลูกกอกเพชรมีหมัดครับตามด้วยแข้งไม่ถึงครับโดนไปปลายหมัด เดินจับในแล้วครับมาดูความแข็งแกร่งอยู่ที่ใครแหมทางด้านของลูกกอกเพชรครับล็อกตีแล้วยกขาไว้ครับให้กรรมการเห็นชัดๆหน่อย
นั่นแหละครับทีบแล้วครับแข้งซ้ายใส่เข้าไป ลูกกอกเพชรเข่าขวามาวงใน บิดมามนต์ดำ ค่ายของพระอาจารย์ต่ายนะครับ แข็งแรงแข็งแกร่งทุกตัวครับโจโจ้นี่ต้องบอกว่าตัวท็อปของค่ายเลยครับแข้งขวาใส่เข้าไป แล้วครับนอกจากนั้นยังมีสแกเงินครับ ค่ายนี้นี่เขาล้วนๆแล้วครับถอยมาแข้งขวามนต์ดำวงในรัดไล่พยายามโหนลงมาเข่าซ้ายเด้งเข้าไปโอ้โหติปมาถึงตรงนี้
โอ้โห ดู โอ้โห
ได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับ
ล็อกโหล็อกดิ้นไม่หลุดแล้วครับทางด้านของมนต์ดำ ล็อกแล้วหมุนหมุนแล้วตีครับแม่ตามสูตรตามตำราครับแต่ว่าลูกกอกเพชรไม่สนใจครับเปิดเก็บลุยไปเรื่อยครับดูครับล็อกได้บ้างแล้วครับตีซ้ายไปทีหนึ่งมนต์ดำพยายามจะแย่งสอดในสอดได้ไหมสอดไม่ได้ขึ้นคอไปก่อนครับต่างคนต่างล็อกสะพายแล่นชิงจังหวะความแข็งแกร่งโอ้โหทำได้ดีทั้งคู่ครับจังหวะนี้
มาบนเวทีนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดยันยงวุฒิกพันธ์นะครับแยกออกมาเดินต่อครับ ทางด้านลูกกอกเพชร มนต์ดำครับ หมัดนำเข้าไปครับเอาแล้วครับศอกขวาแต่ว่าพลาดเป้าไปนิดเดียวครับ
โอ้ย
โอ้โหเนี่ยครับ ต้นกล้ามวยไทยครับยอดไอแอดรุ่นใหม่ๆครับ ถึงใจท่านผู้ชมจริงๆครับหมดยกครับพักแป๊บเดียว
ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวข่าวสาร และกิจกรรมต่างๆ ของ 5 ชนิดกีฬาของเราที่มีทั้ง U ฟุตบอล U มวย U สนุกเกอร์ U ตะกร้อและ U e-sport ผ่าน Line @U Sport U Sport Your Sport.
ดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นอีกยกที่เข้มข้นแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับ เป็นยกที่ทั้งคู่นี่เปิดเกมกันเต็มเครื่องเดินเครื่องกันเต็มกำลังครับ นี่ครับคนหนึ่งเตะคนหนึ่งถีบครับชิงจังหวะวัดความเร็วแข้งซ้ายลูกกอกเพชรห่างไปนี่ครับแล้วก็ดูจังหวะครับใจตรงกันครับ แล้วดูลูกกอกเพชรพยายามจะนี่ครับสับศอกครับฟันเข้าไปแต่ว่ายังไม่ถึงครับ เหนือไกลไปนิดครับสับห่างไปหน่อย
เอาละครับนั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับช็อตสวยๆครับผลงานของทั้งคู่ครับของน้องๆทั้งคู่นะครับในยกที่ผ่านมาครับ3ยกผ่านไปนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่สนามมวยกองทัพอากาศสนามกีฬาทูปะเตมีแห่งนี้อีกครั้งครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ ช่อง JKN จะถ่ายทอดสดเวลา 17 นาฬิกาครับพรุ่งนี้คู่เอกก็มาดูยอดศิลากับอิทธิพลสอแสนสุขนะครับแล้วก็รุ่งราวีจากไคยี่กับแสนเชิงครับ สายฟ้านะครับจันแรกเดือดกับลูฟี่ นี่คือคู่มวยของศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่สนามมวยเวทีกองทัพอากาศสนามกีฬาทูปะเตมีดอนเมืองแห่งนี้ครับก็เรียกว่ามีการจัดการแข่งขันกันสัปดาห์ละ2วันแล้วครับวันศุกร์ก็จะเป็น ไฟเตอร์เอ็กทางช่อง JKN นะครับ
ทุกวันศุกร์และวันจันทร์ครับที่เวทีเยาวชนกองทัพอากาศบนเวทีเดือดครับยกที่ 4 ยกนี้ครับเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนบทบาทครับ มาเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นแล้วครับพี่แจ๊สเสียบอย่างเดียวครับ เสียบเข้าไปยัดเข้าไปครับมาดูครับมา
นี่คือเครื่องหมายการค้าของค่ายศิษย์พระอาจารย์ต่ายนะครับ เด็กวัดสแกแล้วครับ เอาละครับเดินต่อ ถีบนำเข้าไปมนต์ดำ ทางด้านของศักลูกกอกเพชร โอ้โห ลูกกอกเพชรครับ ล้มได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าต้องลุกขึ้นมาให้เร็วเลยครับ เดินใส่แล้วครับแข้งขวาใส่เข้าไปลูกกอกเพชร
แม่ยกนี้มนต์ดำเปิดเกมเดินครับ ลูกกอกเพชรเปลี่ยนแผนมาตั้งรับเอาจับในได้ครับเกี่ยวคอได้แล้วครับดูครับล็อกแน่นเลยแล้วก็ลากมาครับ ลูกกอกเพชรหนีออกมาโอ้โหมันดิ้นไม่หลุดครับล็อกไว้แน่นเหลือเกินครับแม่ชุดนี้ทีมงานจานต่ายที่มุมนี้สะใจเลยครับพี่แจ๊ด
นั่นแหละครับเอาละครับดึงนิดเดียวแข้งขวามนต์ดำ ลูกกอกเพชร หันมาต่อยเกมรับ ลูกกอกเพชรหันมาต่อยเกมรับนั่นแหละครับมนต์ดำก็หาช่องแล้วครับแข้งขวาเพื่อที่จะเกาะในครับ แข้งขวานำเพื่อที่จะปล้ำในนี่คือหลักสูตรจู่โจมแล้วครับมนต์ดำครับ
ลูกกอกเพชรเองก็พยายามจะสับศอกขวาครับแต่ว่ามันติดแขนครับ ได้แต่กระแทกเบาๆครับไม่มีน้ำหนักเอ้าลุยต่อครับทางด้านของมนต์ดำ ลูกกอกเพชรเองก็พยายามจะเดินเหมือนกันครับ ขยับเข้าไป มนต์ดำเบียดมาลูกกอกเพชรวางแข้งขวามนต์ดำยังไงคืนได้ไหมถีบไปก่อนโอ้ยแม่จังหวะถีบสวยกับแข้งครับลูกกอกเพชรเดินเข้าไป มนต์ดำก็เดินครับแม่ผัดกันรุกผัดกันรับสนุกจริงๆครับพี่แจ๊คคู่นี้ครับแม่
นั่นแหละครับโอ้ยแข้งซ้ายครับเตะได้ดีครับทำได้ดีด้วยครับลูกกรอกเพชร สุดๆไปเลยครับพักให้น้ำให้ท่าก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
คืนนี้เต็มแม็กด้วยแม็กวัน
ดูภาพช้าครับแข้งขวาของลูกกอกเพชรครับโดนปลายแข้ง แล้วก็นี่ครับเต็มแข้งเตะได้ครับแต่ว่าโดนเกี่ยวแล้วเททิ้งครับ ไม่เจ็บครับแต่ว่าแหมเสียรูปเสียทรงเสียรางวัดนิดหน่อยครับ มาดูจังหวะนี้ครับแข้งขวาเนี่ยครับแหม มนต์ดำเห็นครับดึงหลบได้ทัน ออกอาวุธได้สวยงามเนียนตาครับแล้วทั้งคู่นี้แสดงให้เห็นแล้วครับว่ากระหายแล้วก็ต้องการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ครับ ไม่มีหนีอย่างเดียวไม่มีถอยอย่างเดียวครับ ผัดกันรุกผัดกันรับครับ คนหนึ่งเดินคนหนึ่งถอยครับจังหวะคนหนึ่งถอยคนหนึ่งเดินครับแม่ถือว่าเป็น เกมที่สนุกตื่นเต้นครับ วัดกันที่วิธีการชกวัดกันที่การแก้ไขสถานการณ์บนเวทีครับ2 นาทีสุดท้ายครับคู่นี้น่าสนใจครับ มาถึงตรงนี้ภาพบนเวทีนี่หลายคนอาจจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งครับ แต่ บรรยากาศในเวทีตอนนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ2 นาทีที่เหลือครับจบอย่างไรครับพี่แจ๊คน่าสนใจมาก
ตามต่อครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้นะครับ บนเวทีตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงระฆังครับออกได้ทุกหน้าแล้วครับแข้งซ้ายครับ เนี่ยครับแข้งซ้าย เอาละครับถึงตัวได้แล้วครับทางด้านของมนต์ดำครับ ลูกกอกเพชรไปเอียงข้างให้นะครับลูกกอกเพชรศูนย์กีฬาเยาวชนคลองเตยนะครับ
นี่ครับมนต์ดำ แกยังคงมีความมุ่งมั่นพยายามในการเดินเปิดเกมครับแต่ว่ายกนี้ลูกกอกเพชรไม่ถอยแล้วดูครับเดินขวางหน้าสับศอกไม่แต่ว่ามันสับไม่ถนัดแต่ดูล็อกในครับจังหวะล็อกข้อแขนกำลังแขนของมนต์ดำครับว่า ไม่รู้ว่ายกเวทนี่ดัมเบลลูกข้างละกิโลไม่รู้ครับพี่แจ๊คแข็งแรงเหลือเกินครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมดูนะครับ เด็กแค่28 กิโลกรัมเท่านั้นแหละครับ โอ้โหนี่ตัวเท่านี้ข้อแขนแข็งขนาดนี้ครับ เอาละครับหมัดขวาเลือกไว้ครับดันออกไปแข้งซ้ายหลุดครับไม่โดนครับเอาละครับถึงตัวได้แล้วตีได้ไหมมนต์ดำตีได้ไหมลูกกอกเพชรขวางหน้าโอ้โหต้องบอกว่าอาวุธมวยไทยมีทุกอย่างแล้วทันกันด้วยครับ
แม่ยกนี้วงในลูกกอกเพชรพยายามจะขวางครับ แต่ว่ามนต์ดำนี่แข็งเหลือเกินครับข้อแขนนะมาดูครับช่วงปลายครับ นาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายครับลูกกอกเพชร พยายามจะเปิดเกมเดินเข้าไปแข้งซ้ายติดบังมนต์ดำทำไง มนต์ดำนี่มั่นใจครับมั่นใจในผลงานครับลูกกอกเพชรเองก็มั่นใจเหมือนกันครับอ้าว ต่างคนต่างมั่นใจแต่ว่าลูกกอกเพชรบอกขออีกสักหน่อยแล้วกัน จะได้มั่นใจกว่าดูครับแม่
ช่วงท้ายปลายยกแล้วนะครับ กรรมการแยกออกมา น่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายนะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับเช็คเรตติ้งจาก FC นะครับ ตอนนี้ยืนกันคนละฟากฝั่งแล้วครับ อย่างนี้ก็ต้องวัดหัวใจกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแล้วครับพรแก้วลิ้มมงคลชัยกุลครับ แล้วก็กรรมการศรีนินเมเพชรหรือว่าชื่อไมตินนะครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่าน สักครู่เดียวครับ เอาละครับคะแนนใบแรกมาแล้วนะครับ จะหันไปทางไหนครับลูกกอกเพชรหรือว่ามนต์ดำครับ
ทางด้านของมนต์ดำครับ มนต์ดำศิษย์อาจารย์ต่ายครับเอาชนะคะแนนลูกกรอกเพชรศูนย์เยาวชนคลองเตยไปแบบสนุกสุดมันครับดูท่าแล้วภาคเดียวไม่พอครับพี่แจ๊ดน่าจะมีภาคต่อแน่
นั่นแหละครับ